อายุ หกสิบเจ็ด ปีค่ะ ตอนนี้ดูเด็กไปหลายสิบปีเลยค่ะ ผิวหน้าจะหย่อนคล้อยแล้วก็ร่องน้ำหมากเนี่ยจะเห็นชัดเจนมาก คิ้วตกตาตกถ่ายรูปหรืออะไรพวกนี้ก็คือไม่มั่นใจอยากจะทำบ้าง คุณหมอแบบน่ารักพูดเพราะอะค่ะแล้วก็แบบทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ ที่จะทำตรงนี้ค่ะเพราะคุณหมอแบบแนะนำดีมากคืออยากทำทีเดียวแบบว่าสวยออกมาเลยอะค่ะสี่อย่างค่ะส่องกล้องยกคิ้ว ดึงหน้า ดึงคอก็เสริมคาง แก้จุดที่เราต้องการทั้งหมดเลยอะค่ะเคยเรียกคุณแม่ตอนนี้ก็เรียกเป็นคุณพี่แล้วค่ะ <laughs> ที่ตรงนี้มากว่าทำเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติมากเพื่อนๆหรือใครๆนี่ก็แบบติยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มีความสุขมากแต่งหน้าแต่งตัวหรือการเที่ยวเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยทำให้เรามั่นใจตรงนี้ขึ้นเลยอะแค่ประมาณสามวันนี้คือก็ไม่บวมแล้วค่ะดูเป็นเหมือนปกติเลยอะค่ะประมาณเจ็ดวันสามารถออกมาข้างนอกได้แล้วใช้ชีวิตปกติเพื่อนหรือใครที่เห็นเนี่ยยังจะทักบอกว่าไม่เห็นรอยแผลเลยอะคุณหมอแบบเย็บได้แบบเนียนมากมองไม่ไม่เห็นเลยค่ะว่าเราไปทำอะไรตรงไหนมาศัลยกรรมปลอดภัยไว้ใจคุณหมอเอิร์ธค่ะ